พระโอวาทพระพุทธจี้กงบทพินิจจิตญาณร้อยแปดข้อที่ห้าสิบสี่ เจ้าคิดว่าตนปฏิบัติได้ถูกต้องแล้ว แต่กลับไม่สามารถรับมือกับคำวิจารณ์ได้อย่างสงบ นี่คือภาพสะท้อนถึงการบำเพ็ญที่ยังขาดความอดทนและขาดการควบคุมอารมณ์เมื่อเผชิญกับคำวิพากษ์วิจารณ์ จงตระหนักว่าการบำเพ็ญที่แท้จริงนั้นไม่ใช่เพียงการทำตามหลักการอย่างเคร่งครัด แต่รวมถึงการพัฒนาจิตใจให้มั่นคง ไม่หวั่นไหวต่อคำวิจารณ์หรือความเห็นที่แตกต่าง การที่เจ้ารู้สึกกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงเมื่อถูกวิจารณ์นั้น แสดงให้เห็นว่าเจ้ายังยึดติดกับอัตตาและความเชื่อมั่นในตนเองมากเกินไป อย่าหลงเข้าใจผิดว่าการปฏิบัติที่ถูกต้องคือการไม่มีข้อบกพร่องหรือไม่ถูกวิจารณ์ แท้จริงแล้ว ผู้ที่บำเพ็ญอย่างแท้จริงย่อมเปิดใจรับฟังคำวิจารณ์ และใช้มันเป็นเครื่องมือในการพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้น จงฝึกรับฟังคำวิจารณ์ด้วยใจที่สงบและเป็นกลาง ดุจดังต้นไม้ที่รับลมแรงโดยไม่หักโค่น แต่หากเจ้าคิดว่าตนปฏิบัติได้ถูกต้องแล้ว กลับไม่สามารถรับมือกับคำวิจารณ์ได้อย่างสงบ ก็แสดงว่ายังมีอัตตาที่ต้องขัดเกลา ผู้ที่บำเพ็ญอย่างแท้จริงนั้น ย่อมมีจิตใจที่มั่นคงและเปิดกว้าง สามารถรับฟังคำวิจารณ์ได้อย่างสงบและมีสติ ใช้ปัญญาในการพิจารณาว่าคำวิจารณ์นั้นเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาตนเองหรือไม่ โดยไม่หวั่นไหวหรือโกรธเคืองผู้วิจารณ์ ดังฤดูกาลที่หมุนเวียนเปลี่ยนผ่านอย่างไม่หยุดนิ่ง แต่ละฤดูกาลมีความงามและความท้าทายเฉพาะตัวฉันใด จิตใจของผู้บำเพ็ญที่แท้จริง ก็พึงยอมรับทุกสภาวะของชีวิต ทั้งคำชมและคำติ ด้วยความเข้าใจและไม่หวั่นไหวฉันนั้น การโกรธเกรี้ยวหรือถูกวิจารณ์ เปรียบเสมือนการปฏิเสธฤดูหนาวที่หนาวเหน็บ ซึ่งไม่เพียงแต่จะไร้ประโยชน์ แต่ยังทำให้พลาดโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต แต่การรับฟังคำวิจารณ์ด้วยใจที่สงบและเปิดกว้าง เปรียบดังการเตรียมพร้อมรับมือกับทุกฤดูกาล เห็นคุณค่าและโอกาสในการพัฒนาที่แฝงอยู่ในทุกสภาวะ จงอย่าให้อัตตาและความเชื่อมั่นในตนเองมากเกินไป มาบดบังโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนา เพราะในการยอมรับและปรับตัวต่อทุกสภาวะของชีวิตนั่นเอง ที่เราจะพบการเติบโตทางปัญญาที่แท้จริง เฉกเช่นธรรมชาติที่งดงามและเข้มแข็งขึ้นจากการผ่านประสบการณ์ในทุกช่วงของชีวิต ไม่ว่าทั้งดีและร้าย ล้วนเป็นโอกาสในการพัฒนาตนเอง จะช่วยให้เรามีมุมมองที่สมดุลและเติบโตทางจิตวิญญาณได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเผชิญกับสถานการณ์ใดในชีวิต ติดตามพระโอวาทตอนต่อไปด้วยนะคะ